หันธรรมยังอนัตตลักขณสุตตปาทังพนามะเส เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าคือพระอานนทเถระ ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา ภาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเย สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี ตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์แล้วตรัสว่า รูปังภิกขเวอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย รูปมิใช่ตัวตน รูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสา ถ้าหากว่ารูปนี้จักเป็นตัวตนแล้วไซ นายิทังรูปังอาพาทายาสังวัตยา รูปนี้ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ละเพทาจารูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมานาโนสีติ ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในรูปว่า ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยาสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตา ก็เพราะเหตุที่รูปมิใช่ตัวตน ตัสมารูปังอาพาทายาสังวัตติ ฉะนั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นาจารพติรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมานาโทสีติ และไม่ได้ตามความปรารถนาในรูปว่า ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย เวทนาอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย เวทนามิใช่ตัวตน เวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสา ก็หากเวทนานี้จักเป็นตัวตนแล้วไซ นายิทังเวทนานาพาทายะสังวัตเตยา ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ละเพทาจะเวทนายา เอวังเมเวทนาโทตุเอวังเมเวทนามานาโทสีติ ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในเวทนาว่า ขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตา ก็เพราะเหตุที่เวทนามิใช่ตัวตน ตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตติ ฉะนั้นเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นาจลปติเวทนายา เอวังเมเวทนาโทตุเอวังเมเวทนามานาโทสีติ และไม่ได้ตามความปรารถนาในเวทนาว่า ขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย สัญญาอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย สัญญามิใช่ตัวตน สัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสา ก็หากสัญญานี้จักเป็นตัวตนแล้วไซ นายิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยา ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ละเพทาจะสัญญายา เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามานาโทสีติ ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในสัญญาว่า ขอสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตา ก็เพราะเหตุที่สัญญามิใช่ตัวตน ตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตติ ฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะจะลัพภติสัญญายา เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามานาโหสีติ และไม่ได้ตามความปรารถนาในสัญญาว่า ขอสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย สังขาราอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย สังขารมิใช่ตัวตน สังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุ ก็หากสังขารนี้จักเป็นตัวตนแล้วไซ นายิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ละเพทาจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามานาเทสุนติ ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในสังขารว่า ขอสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตา ก็เพราะเหตุที่สังขารมิใช่ตัวตน ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ ฉะนั้นสังขารจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะจะลัพภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราหนตุเอวังเมสังขารามานาเทสุนติ และไม่ได้ตามความปรารถนาในสังขารว่า ขอสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย วิญญาณังอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณมิใช่ตัวตน วิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสา ก็หากวิญญาณนี้จักเป็นตัวตนแล้วไซ นายิทังวิญญาณังอาพาทายาสังวัตเตยา ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ละเพทะจาวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในวิญญาณว่า ขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตา ก็เพราะเหตุที่วิญญาณมิใช่ตัวตน ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตติ ฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะจารัปปติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ และไม่ได้ตามความปรารถนาในวิญญาณว่า ขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ตังกิงมัญญาถภิกขเว รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจังพันเต ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ทุกขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตังกิงมัญญาถภิกขเว เวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจาพันเต ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ทุกขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตังกิงมัญญาถภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจาพันเต ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ทุกขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตังกิงมัญญาถภิกขเว สังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจาพันเต ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ทุกขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตังกิงมัญญัตถภิกขเว วิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจาพันเต ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ทุกขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นของเรา นั่นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ตัสมาติหะภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนัง รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อาจตังวาพหิทาวา เป็นภายในหรือภายนอก โอลาริกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณีตังวา หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ยันทุเรสันติเกวา ทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ สัพพังรูปัง เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง รูปทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ยากาจิเวทนานาติตานาคตปัจจุปันนา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อัจฉตาวาพหิทาวา เป็นภายในหรือภายนอก โอลาริกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณิตาวา หยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีต ยาทุเรสันติเกวา ทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ สาภาเวทนา เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง เวทนาทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนา สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อัจฉตาวาพหิทาวา เป็นภายในหรือภายนอก โอลาริกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณิตาวา หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ยาทุเรสันติเกวา ทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ สาภาสัญญา เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง สัญญาทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลาย พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เยเกจิสังขารานาติตานาคตปัจจุปันนา สังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อาชตาวาพหิทาวา เป็นภายในหรือภายนอก โอลาริกาวาสุขุมาวา หีนาวาปณิตาวา หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต เยทุเรสันติเกวา ทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ สัพเพสังขารา เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง สังขารทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลาย พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนา วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อาจตังวาพหิทาวา เป็นภายในหรือภายนอก โอลาริกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณิตังวา หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ยันทุเรสันติเกวา ทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ สัพพังวิญญาณัง เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง วิญญาณทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เอวังปัสสังภิกขเวสุตตวาอริยสาวโก ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอย่างนี้ รูปัสสมิงปินิพพินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป เวทนายปินิพพินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา สัญญายปินิพพินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา สังขาเรสุปินิพพินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขาร วิญญาณสมิงปินิพพินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ นิพพินทังวิรัชติ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด วิราคาวิมุตจติ เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ขีนาชาติ วุสิตังพระมจริยัง รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กาตังกรณียัง นาปรังอิทตายาติปจานาติติ กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี อิธัมมโวจะภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสธรรมปริยายนี้แล้ว อาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง ภิกษุปัญจวัคคีย์ ต่างมีใจยินดี ชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อิมัสมินจปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเน ก็ขณะเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังตรัสเทศนาภาสิทธินี้อยู่ ปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายา อาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ ภิกษุปัญจวัคคีย์ ก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน ดังนี้แล